สวัสดีค่ะ วันนี้หนูอยู่ที่ Mont blanc base camp
ค่ะที่เขาใหญ่ค่ะ แต่ตอนนี้หนูต้องเรียนออนไลน์ก่อนเนาะจากคาบสุดท้ายและ วันสุดท้ายแล้วเราก็จะปิดเทอมแล้วจ้า
สามสัปดาห์แล้วเราก็จะได้ถ่ายคลิปกันทุกวันค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวห้องนะ ยิ้มหวาน
เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องน้ำกันก่อน อันนี้ใช่ห้องน้ำหรือเปล่าคะ ถึงก็อึ้ง
ค่ะ ก็จะเป็นแบบเต็นท์ค่ะ นี่มี
ใหญ่มากค่ะ
ระบายอากาศ ไปเร็วไปเร็วเราต้องไปเรียนแล้วค่ะ
อยู่กัน
เราพักสองเต็นท์ค่ะเดี๋ยวเรามาดูเต็นท์แรกกันก่อนเลย
เออ
นะ พี่อลีนโชว์หน่อยเร็ว
เ
พี่ลินพาน้องเข้าไปหน่อย ชมห้องชมห้อง
ว้า
ว้าว ไปเร็วไปเร็ว พาน้องไปชมห้องเร็ว
เออ
เฮ้ยดูอะไรอ่ะ ฮะดูอะไรอ่ะ มีตุ๊กตาหมีสองตัวด้วย
ไหนนะไหนนะ
อืม
เออ
ชอบไหมชอบไหม บ๊ายบายหมีบ๊ายบาย เฮ้ยส่องอะไรอ่ะส่องโต๊ะอ่ะ ส่องอะไรอ่ะ ส่องโต๊ะส่องโต๊ะ
เอ
สงสัยสงสัย
เออ เออ
โอ้โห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 
เออ อันนี้ก็จะเป็นรองเท้าของที่โรงแรมนะคะ ใหญ่มาก เอ้ย จากนั้น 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 จากนั้น
ต้องหมุนแบบนี้
เอาพี่ลินมา พี่ลินถอยเดี๋ยวรถโดนขา
นะเอาไปไปดึง เออไป คนนั่งกินก็จะ
เออ นั่งกินขนมสบายเลย จะไงหลัง จะไงหลัง
เลยใจเย็นๆ
โอ้โห วิวสวยอะ
ไว้ใจได้หรือเปล่า
ตกล่องมา
ท่านั่ง
<laughs> นั่งกินขนม
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ฟาร์มหมอปอแล้วค่ะ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากินไอติมก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปให้อาหารสัตว์กันเนาะอุ้ยพี่อลัน อร่อยไหมครับ สายกินครับ สายกิน คนนี้กินตลอดเวลาครับ ขนมนะครับ ไม่ใช่ข้าว ไม่ใช่นมนะ ชิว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  โอ้เมื่อกี้ม้าแบบวิ่งไล่กันอะตกใจหมดเลยใช่ไหมพี่อลินตกใจไหมคะ พี่อลินตกใจไหม
มาเลยมาเลย
ตกใจไหมคะ ไม่เอาหรอคะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ตรงนี้เลยค่ะ
ไก่ไก่ไก่แต่ว่าเราไม่ได้เก็บไข่ไก่ตรงนี้นะ
ก็ไปเก็บไข่ไก่นะคะ
ไปเลยค่ะพี่อลิน ตอนนั้นมาเก็บนะคะประมาณสามขวบกว่าอ่ะเข้าไปเลย ค่ะ อ่าเก็บเลยค่ะ
นี่ก็จะเป็น ไข่ไก่ เก็บได้ กี่ฟองอะ
สี่ค่ะ
ก็คือมันจะ อุ้ย
อุ้ยมีไก่มาด้วยค่ะ
ไม่ต้องกลัวค่ะไม่เป็นไร ตกใจไม่ได้กลัว
อ่าให้ไก่ออกก่อนให้ไก่ออกก่อน อ่าแล้วหันมาหาคุณแม่ค่ะยิ้มหวาน ยิ้มหวานค่ะ มองแม่ค่ะ
ก็คือไข่นี้มันจะแบบ
เหมือนไข่เจียวเลยเอาไปทอดไข่เจียวได้เลยไข่ที่หนูเก็บอะค่ะ
อ๋อนึกว่าแบบ
ป่ะเดี๋ยวเราให้ให้นมแพ้ต่อ
ถ้าถ้าเป็นไข่ที่มันเป็นลูกเจี๊ยบเป็น
ไม่ไม่เป็นลูกเจี๊ยบแล้ว
อันนี้ไม่เป็นลูกเจี๊ยบค่ะไม่มีเชื้อ
ค่ะไม่มีเชื้อเนาะอืมเอาไปทอดไข่เจียวได้แต่เราเดี๋ยวเที่ยวอีกสามวันเดี๋ยวเราไว้ที่นี่แหละเราไม่ได้เอาไปหรอกค่ะ
กินนมเหมือนอลันไง
โอ้โหโหโห พี่ลินให้เรา
เป็นหัวอาหาร
พี่ลินหันมายิ้มหน่อยค่ะ
แล้วก็จะเป็นหญ้า
หนึ่งสองสามคุณแม่อยู่นี่ค่ะน่ารักค่ะ
กินกี่มื้อครับ หรือว่ากินทั้งวัน
สองมื้อแต่ว่า
ถ้าคนมาป้อนก็กินเรื่อย
ใช่ค่ะก็กินเรื่อย
โอ้ยไม่แค่นี้มันจะพอกินเหรอ
เดี๋ยวไปซื้อเพิ่ม
เดี๋ยวหนูจะอาบน้ำมา
ไม่อาบน้ำม้าตอนสามปีที่แล้วที่หนูมาหนูอาบน้ำม้าชื่อหลังอ่ะตัวนั้นนะคะเนี่ยตัวเนี้ยตัวที่สีขาวน้ำตาลเนี่ย พี่เขาบอกอายุสิบแปดปีแล้วนะคะพี่คะแล้วตัวนี้ที่วันนี้เราจะอาบน้ำชื่ออะไรคะ ลูน่าอ๋อชื่อลูน่าชื่อเพราะด้วยอายุเท่าไหร่คะลูน่า ยี่สิบเก้าปี โอ้โห
ยี่สิบเก้าหรือเก้า
ยี่ยี่สิบเก้าปีอ่ะลูน่าเก้าอ๋อมาฟังผิดเก้าปีโหพี่หลังหนุนพี่หลังอายุสิบแปด อ่าเริ่มแรกก็พี่เขาฉีดน้ำก่อน เย็นสบายเลย
มันก็จะมีมาแชร์กับอะไร
ใช่ตรงนั้นเป็นม้าแคระค่ะอันนี้ม้าใหญ่หนูโตแล้วไงหนูโตแล้วเอาม้าใหญ่เลย
อายุ
นี่พี่เขาฟอกสบู่ปะพี่ลินไปเลยใช้แปรง ใช้แปรงขัดให้ม้าด้วยนะ
ออกมา
จัดการเลยค่ะ
มาข้างหน้าไหมข้างหน้าก็ได้
<laughs> เกาะไว้เอามือหนึ่งเกาะเอามือหนึ่งเกาะที่เหยียบไว้ลูก อ่า ขัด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  อาบน้ำให้ม้าค่ะ พี่ลูน่าเก้าขวบแล้ว พี่ลูน่าเหมือนไม่ชอบอาบน้ำเปล่าคะพี่
เขารำคาญแมลงวัน
อ๋อรำคาญแมลงวัน นึกว่าไม่ชอบอาบน้ำ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องอลินจะอาบให้นะ เปียกหมดแล้วสะบัดไม่เป็นไรเลยกลับไปอาบน้ำนี่ สบายเลยขัดขัดขัดอืมจะได้สบายตัวนะ <laughs> โอ้พี่อลินอาบน้ำให้ สบายตัวเลยนะ
มาเลย
กินไอติมกินไอติมเจ๊กินอะไรไอติมอ่ะเจ๊ไม่กินหรอ เจ๊ไม่กินไอติมหรอคะ เอาอะไรก็เอาเร็ว เอามาค่ะ นี่มันแก๊งเด็กอะไรเนี่ยฮะเด็กดูดขวดนมเหรอฮะ เจ๊โชว์หน่อยมันเป็นไงเป็นจุกขวดนมเหรอ ใช่ปะ ป๊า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 มองลูกหน่อย
เว้ย เวอู วี อู เว ย อื วี
เจ้ผู้ไม่สนใจใคร เราเล่นแต่เกมใช่ไหมคะ นี่เขาชมวิวกันอยู่ตรงนู้นมาดูนี่
เฮลิคอปเตอร์บินไปแบบ
มองไม่เห็นแต่ว่าจริงๆเห็นนะ เห็นละลันด้วย พี่หน่อยอยู่ตรงบันได อากาศดีมากเดี๋ยวเราไปดูเต็นท์นู้นกัน ลาลาน ลาลานออกมาอยู่นี่ครับ <laughs>
ที่ นี่ลินไม่เห็นรู้เลยว่าชอบ
เออ ไม่รู้ชอบอย่างเดียวเล่นเกม เดี๋ยวเราไปดูห้องนู้นกัน เจ๊อยู่นี่ก่อนนะลูก
ครับ
เจ๊ผู้ไม่สนใจอะไรเล่นแต่เกม เราไปดูเต็นท์นู้นกันนะ อันนี้เต็นท์เบอร์สิบสาม เราไปดูเต็นท์เบอร์สิบสอง นี่ก็เป็นวิวนะเขา ลำเนาไพร วิวเขาลำเนาไพร เจเจ เจเจบ๊ายบายมาม่าหน่อย แม่อยู่นี่ หน้าห้อง ข้างๆ มองข้างเร็วโผล่หน้ามา นี่บ๊ายบายดูพี่เจ ดูเจ เจบ๊ายบายเจแม่เร็ว บ๊ายบายแม่อยู่นี่ เจแม่อยู่นี่ อากาศยามเช้าสดใส สดชื่นมีกระรอกด้วยถ่ายไม่ทัน